สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็จะมาแชร์แนวทางการท่องเที่ยว 3 วัน 2 คืน ด้วยรถส่วนตัว โดยเริ่มต้นจากโคราช ไปยังอุทยานแห่งชาติน้ำหนาว และต่อด้วยอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้ากันครับ เริ่มต้นที่อุทยานแห่งชาติน้ำหนาว โดยเราสามารถจองล่วงหน้าได้ที่แอป QQ และติดต่อเจ้าหน้าที่เมื่อเดินทางมาถึง เพื่อจับจองพื้นที่กางเต็นท์ ฝั่งตรงข้ามที่ทำการก็จะมีร้านอาหารและร้านค้า ราคาไม่แพงตามเรทอุทยานทั่วไปครับ บริเวณด้านหลังที่ทำการจะมีห้องน้ำที่สะอาดและสะดวกมากๆ ใครที่ซีเรียสเรื่องห้องน้ำจากกางเต็นท์ใกล้ๆที่ทำการ ก็เป็นทางเลือกที่ดีครับ ถัดมาก็จะเป็นเส้นทางเดินป่าศึกษาธรรมชาติที่มีระยะทางไม่ไกลมากนัก สามารถเดินได้ตามเส้นทางที่กำหนด ในช่วงฤดูที่มีความชื้น ก็แนะนำให้ใส่ถุงกันทากด้วยครับ ที่นี่น้องทากมีพอสมควรเลย เมื่อเราเดินย่อยกันแล้ว ก็ถึงเวลาหาพื้นที่จับจองกางเต็นท์กัน ซึ่งเราสามารถจอดรถใกล้ๆกับเต็นท์ได้ ใครที่มีรถบ้านก็มีหลายโซนให้เลือกจอดได้ตามสะดวกเลยครับ กิจกรรมต่อมาเราก็จะไปชมพระอาทิตย์ตกที่ถ้ำผาหงส์ โดยขับรถมุ่งหน้าไปทางภูทับเบิกไม่ไกล ก็จะมีเจ้าหน้าที่รอรับอยู่ เดินเข้าไปอีกนิด และเดินขึ้นบันไดอีก 259 ขั้น ถือว่าเหนื่อยเอาเรื่องเลย โดยวิวก็มีความสวยงามและบรรยากาศดีมากๆ ใครมาจังหวะดีๆวันธรรมดา ก็จะมีคนน้อย และไม่ต้องแย่งมุมถ่ายรูปกันครับ วันนี้มีน้องนักเรียนมากันเยอะ กลัวกลับจะวุ่น เลยชิงลงก่อนพระอาทิตย์ตกครับ เมื่อกลับเข้าที่พัก เราก็สามารถเดินไปร้านค้าเพื่อซื้ออาหาร หรือสั่งหมูกระทะมาทาน โดยจ่ายเงินและแจ้งเลขทะเบียนรถไว้ เพื่อให้มาส่งได้ถึงหน้าเต็นท์เลยครับ
ก็เช้าแล้วนะครับ ซึ่งเมื่อคืนสักประมาณเที่ยงคืนก็มี น่าจะเป็นเสียงปืนนะครับสัก5 นัด แล้วก็จากนั้นก็ได้ยินเสียงช้าง ก็ เดาว่า เจ้าหน้าที่น่าจะยิงขู่นะครับ ช้างที่เข้ามาใกล้ๆ แต่ตอนนั้นมองไปรอบเต็นท์ก็ไม่มีใครกล้าออกมานะครับ ก็ได้ยินเสียง มอเตอร์ไซค์เจ้าหน้าที่น่าจะมาเคลียร์นะครับ ก็ กลัวนิดหน่อย แต่ก็ผ่านมาได้ด้วยดีนะ
ที่อุทยานแห่งชาติน้ำหนาว ก็ถือว่าสงบและมีการจัดการที่ดีมากๆครับ
ก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปต่อที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับ ก็เดี๋ยวสักพัก ล้างหน้าล้างตาเก็บเต็นท์แล้วก็เดินทางกันต่อ